ครับ พอกันนี้ครับช่องพ่อแกะลูกกวางครับ เมื่อนี้ มาตึกแหครับ ตึกแหปลากินแรง ใส่สูตรทิมปุ่มนะครับ ทิมปุ่ม ก่อนอื่นผมไปหาหินก่อนครับหาก้อนดินก้อนดินทิมปุ่ม อ๋อนี่ครับ ดินก้อนดินทิมปุ่มทิมลงน้ำเพื่อให้ปลามันคิดว่าเป็นเหยื่อ มันก็สิ มา ผมก็สิตึกแหลงหันนะครับ นะครับเด้อ นี่นะครับ ลงแล้วนะครับเด้อ หาสักพักหนึ่งนะครับ ปลามันก็คิดว่าเป็นเหยื่อคิดว่าเป็นหยังกันแล่นมาตอมไม่กินหมองหันนะครับ ได้บ่ได้เด้อครับเด้อ จวดเลยครับ อืมเบิ่งกับเบิ่ง <laughs> แล้วแรงครับแบบนี้ จะแล้วแรงมั้ครับ โอ้ แหห่างครับตัวน้อยรุดเบิด จะแล้วแรงครับแบบนี้ เกือบแหถึงมาเลยครับ เออ เอามานี่ ปลดครับมานี่ เอ้มึงเต็มแหอาญาครับ เบิ่งเอาครับปลานี้ล้วนครับ โอ้มีปลาตะเพียนสอดมาครับ ปลาตะเพียนตัวนึงครับบุญตัวบางไงนะครับ อ่า โอเค